นี้คุณลุงอาลีนะครับ ก็ผมขออนุญาตท่านแล้วผมไม่ใช่รู้จักท่านนะก็เจอที่บริษัท ท่านมาซื้อน้ำมันรำข้าวแล้วหัวขาวนะผมขาวหมดแล้วภรรยาท่านก็ผมขาวหมดแล้วอายุ80แล้วครับเขาเดินมาซื้อน้ำมันรำข้าว8กล่องผมอุ้ยซื้อไปทำไมเยอะแยะอยากรู้เรื่องชาวบ้านจริงไหมก็เดินเข้าไปคุณลุงครับคุณลุงซื้อไปทำอะไรเยอะแยะครับคุณลุงบอกว่ามีคนฝากซื้อบอกเอ้คุณลุงกินดียังไงเก็บข้อมูลนะคุณลุงก็บอกว่าจริงๆลุงอ่ะเป็นมะเร็งในไตแล้วก็เป็นมะเร็งที่ปอดตัดไตทิ้งไปข้างนะตัดปอดทิ้งไปโลบนึงนะหมอให้กินยาเคมีวันละ4เม็ดเม็ดละ 2,000 อ่ะวันละ 8,000 แล้วแกกินแล้วอาการของเขาคือแพ้ยามะเร็งทำให้แบบอาเจียนตัวเป็นผื่นอะไรแบบทรมานมากสู้ไปเลยนะครับอันนี้พอกินน้ำมันรำข้าวไปปุ๊บ ไม่กี่วันเลยครับอาการแพ้ยาก็ดีขึ้นจนเขาสามารถกินยาได้เป็นปกติแล้วพอผ่านไปเกือบ2เดือนไปหาหมออีกรอบนึงหมอก็เริ่มลดยามะเร็งท่านจาก4เม็ดเหลือ3เม็ดอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุขภาพดีมากลุงอาลียังบอกว่าเนี่ยวันนั้นไปงานเลี้ยงรุ่นมานะเพื่อนๆไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นมะเร็งผมยังนึกเลยว่าเอ๊ะรุ่นไหนอะลุง เพื่อนเลี้ยงรุ่นนี่รุ่นไหนไม่รู้นะรุ่นอนุบาลหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังเลี้ยงรุ่นกันอยู่แล้วบอกว่าเนี่ยถ้าไม่บอกเนี่ยเพื่อนไม่รู้เลยคือตอนนี้แข็งแรงมากๆนะครับท่านก็แนะนำให้คนเป็นมะเร็งอีกหลายคนได้กินนะครับโดยเฉพาะนะท่านเล่าให้ฟังว่าท่านนั่งแท็กซี่กลับบ้าน กดว่าในแท็กซี่มีกลิ่นเลือดเขาก็อุ๊ยตายเราจะโดนฆ่าหันศพหรือเปล่าถาม โชเฟอร์เลือดใครอ่ะมีกลิ่นเลือดโชเฟอร์ก็บอกว่าเลือดผมแหละผมเป็นมะเร็งลำไส้ ขับแท็กซี่ไปเลือดก็ไหลลงพื้นไปด้วยเลย ลุงก็ตกใจก็เลยแนะนำว่าลองกินตัวนี้ดิลุงกินดี คำตอบคลาสสิกว่าไงรู้ไหมครับ ไม่มีตังค์ <laughs> แท็กซี่บอกไม่มีตังค์ลุงบอกไม่เป็นไรงั้นลุงให้ไปกินนะครับลุงให้ไปกินเลยเพราะลุงแบบอยากช่วยนะครับเพราะเขาไม่สามารถไปรักษาได้ด้วยเพราะเขาต้องขับรถเลี้ยงชีวิตด้วย กินไป5วันแท็กซี่โทรมาบอกลุงว่าเลือดหยุด คุณลุงเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและได้บุญมากๆเลยที่ว่าได้ช่วยคนเนี่ยอีกหลายคนนะครับเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดหลังหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็มักจะใช้ชื่อเล่นกันโดยส่วนใหญ่ชาวบ้านชอบเรียกว่ากระดูกทับเส้นแต่โดยส่วนใหญ่เป็นอาการหมอนรองกระดูกมันอ่อนแรงลงเห็นไหมฮะตอนเด็กๆหมอนเราจะกลม พอมันอ่อนแรงลงมันปิ้น มันบี้ลงแล้วมันปิ้นออกด้านข้างก็ไปทับเส้นประสาทเหมือนเราเวลายืนเราท้องตึงเลยนะเวลานั่งเป็นไงครับ เริ่มมีปิ้นออกมานะเหมือนมันย่อลงแค่นั้นนะฮะพอยืนขึ้นมาก็หายไปแค่นั้นเองครับน้ำมันรำข้าวไปเพิ่มความแข็งแรงของหมอนรองกระดูกได้ทำให้มันยืดขึ้นมาเหมือนยืนขึ้นมาครับอาการก็ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทเรื่องสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับ เกี่ยวกับผนังเซลล์ประสาทต้านอนุมูลอิสระเพิ่มความทรงจำลดอาการเครียดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ วิธีกินก็คือกินครั้งละ2แคปซูลพร้อมอาหารเช้ากลางวันเย็น ยกเว้นอาการเดียวก็คือมะเร็งระยะ3ระยะ4ให้กิน9เม็ดเช้า3วัน3เย็น3นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับนี่คือพระเอกของเรานะ เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ ยอดเลยนะ